สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรับมอบหน้ากากอนามัยกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น ป้องกันโควิด สิบเก้า ตามมาตรการของรัฐบาลค่ะ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่กระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายวีระแข็งกสิการ รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รับมอบหน้ากากอนามัยจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้น จากดอกเตอร์ชัยรัตน์จำนงการ หลักสูตรการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตย สำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ ยี่สิบสี่ สถาบันพระปกเกล้า นายชาตรีตั้งเทียนกุล หลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าและพาณิชย์รุ่นที่ สิบเอ็ด มหาวิทยาลัยหอการค้า และมูลนิธิคณะกรรมการตรวจสอบ และติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนนทบุรี พร้อมแก่ผู้บริหารข้าราชการบุคลากรและเจ้าหน้าที่กระทรวงศึกษาธิการ ใช้สวมใส่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นประกอบด้วยหน้ากากอนามัย หนึ่งหมื่น ชิ้น และหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน หนึ่งพัน ชิ้น โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการประเดิมมอบหน้ากากอนามัยให้กับพนักงานรักษาความปลอดภัย พนักงานรักษาความสะอาด และเจ้าหน้าที่กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งถือเป็นบุคลากรที่ปฏิบัติงานด่านแรกของกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีความเสี่ยงสูงตามข้อเสนอของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ให้ได้รับการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างมีมาตรฐาน พร้อมกล่าวแสดงความขอบคุณคณะหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ ยี่สิบสี่ และหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าและพาณิชย์รุ่นที่ สิบเอ็ด ร่วมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลอย่างเข้มแข็ง และเผื่อแผ่หน้ากากอนามัยแก่ชาวกระทรวงศึกษาธิการ ให้มีอนามัยที่ดีและมีความปลอดภัย ถือเป็นเครือข่ายการทำงานที่ดีของกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า